กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กชายชื่อเก่ง เขาสดใส ร่าเริง และชอบกินขนมมาก ไม่ว่าจะลูกอม คุกกี้ หรือช็อกโกแลต เก่งกินไป หัวเราะไปอย่างมีความสุข แต่ยังไม่รู้เลยว่า ขนมแอบซ่อนอันตราย ทุกคืนก่อนนอน คุณแม่บอกเสมอว่า อย่าลืมแปรงฟันนะลูก แต่บางคืนเก่งง่วงเกินไป เขาคิดว่าไม่เป็นไรหรอกแค่คืนเดียว แล้วเขาก็หลับไปโดยไม่ได้แปรงฟัน
ทันทีที่เก่งหลับ เสียงหัวเราะก็ดังขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่าถึงเวลาแล้ว จอมปีศาจน้ำตาลโผล่มาจากเศษขนม มันเริ่มกัดกินฟันขาวให้กลายเป็นรอยดำ เจ้าฟันขาวร้องไห้ โอ๊ย ช่วยด้วย
รุ่งเช้า เก่งตื่นขึ้นมาพร้อมความเจ็บปวด เขาจับแก้มแน่น โอ๊ย ฟันปวดจัง ขนมที่เคยอร่อย กลับไม่อร่อยอีก เจ้าฟันขาวพูดว่า ถ้าไม่ช่วย เราจะฟันผุและหายไปจริง ๆ
ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ฉันคือแปรงวิเศษ ฉันจะช่วยเอง แปรงวิเศษปรากฏกาย ไล่ปีศาจน้ำตาลหนีไป แล้วเตือนเก่งว่า ถ้าอยากปกป้องฟัน ต้องแปรงทุกเช้าและก่อนนอน
จากวันนั้นเก่งไม่เคยลืมแปรงฟันอีกเลย ฟันกลับมาขาว แข็งแรง และยิ้มสดใส เขาพูดอย่างภูมิใจว่า ฉันจะดูแลฟันของฉันให้ดีที่สุด
จำไว้นะเด็กๆ ถ้าเราไม่แปรงฟัน ปีศาจน้ำตาลจะกลับมา แต่ถ้าเราแปรงฟันทุกเช้าและก่อนนอน ฟันของเราจะขาว แข็งแรง ยิ้มได้กว้าง และหัวเราะได้เต็มที่เลย